ถ้าพรุ่งนี้เข้ายืนสิบหกแปลว่าเขาซื้อคอนเซปต์เรา
อืม
ถ้าเขาไม่ให้เข้าเลยแปลว่าอย่าเข้าไปเดือดร้อน
เพราะว่าจับไมค์แอนคือฟาดหมด
อืมน่ากลัวมากใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมอืม
ใครไม่ซื้อ
ใช่
mut ซื้อ
ชื่อ
พวกเราทุกคนซื้อ
ซื้อ
อืม
แล้วอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันจะประจักษ์แจ้งก็คือ
ค่ะ
ทำให้เด็กผู้หญิงหรือผู้หญิงหรือใครต่อใครทั้งผู้หญิงผู้ชายอะนะคะ ทั้งหมู่สาวก ทั้งหลายลูกสาวทั้งหลายเพื่อนสาวต่างๆ
ลูกสาวเพื่อนสาวต่างๆค่ะ
เนี่ย ก็จะได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ได้เปิดมิติได้มีมุมมองไปในชีวิตว่าเราสวยด้วยรูปแบบที่เป็นของเรานะพอแล้ว
ค่ะ แบบ
ปีนี้เราบายนะคะเพราะว่าอะไรนะคะอย่างที่บอกไปกับต้นนะลองไปดูอีกหลายสิบ
ค่ะ
ประเทศ เข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาแล้วมาอีก
อ่ะถูก ถูก
แต่เข้ามาด้วยใจที่แม่ปุ้ยทักทาย M M D N D หลาย ๆ คนที่มาจากหมู่เกาะอะไรต่าง ๆ โอ้
ค่ะ
ชื่นชมอ่ะเขาไม่เห็นรู้สึกเลยว่ามาทำไม มาทำไมที่นี่ไม่เคยได้ไม่เคยแม้กระทั่งจะ
อืม
ได้ซีนในการถ่ายทำ
ถูกถูกไหมพูดถูก
ไม่เคยถูกสัมภาษณ์
อ่าฮะ
ไม่เคยถูกออกสื่อใดๆทั้งสิ้น
อ่าฮะ
แต่เขามามาด้วยอะไรรู้ไหมคะ เขาถือว่าการที่เขาเหยียบเท้าออกนอกประเทศของเขา สิ่งที่เป็น key of success ของเขาก็คือ ได้นำสายสะพายชื่อเสียงของประเทศเขาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ออกมาให้โลกมันประจักษ์แล้ว
อืม
นั่นคือ key key แเอ่อคือ key of success ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพอไปปุ้ยฟังคุยกับเขาแล้วมองเขาเงี้ยปุ๊บปลดล็อก
อือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ
อืม ปีนี้
ถูก
จะปีไหนก็ตามฉันก็ต้องจัดอีกหลายปีอย่างที่บอกอะ